เรื่องราวของกรมการขนส่งทางบกมีหลายเรื่องเลยทีเดียวอะนะคะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่มีทั้งคนพอใจแล้วก็ไม่พอใจนั่นก็คือเรื่องราวที่เขาไฟเขียวให้รถบ้านรถส่วนบุคคลสามารถจดทะเบียนบริการรับจ้างผ่านแอปได้ คนพอใจก็คือคนที่ได้ประโยชน์คนไม่พอใจเขาก็บอกว่าก็ในเมื่อเขาขับแท็กซี่อยู่แล้วทำไมจะต้องให้รถบ้านมาจดทะเบียนแบบนี้ เดี๋ยวเราฟังกรมการขนส่งทางบกกันดีกว่าว่านะคะว่ายังไงตอนนี้พร้อมแล้วค่ะไปคุยกับท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกฝ่ายวิชาการท่านรองยงยุทธนาคแดงไปทักทายกันท่านรองอธิบดีสวัสดีค่ะ
ครับเจอกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับครับผม
ขอบพระคุณค่ะท่านรองค่ะอาจารย์ณัฐค่ะ
ครับยินดีครับด้วยความยินดีเลยครับ
ยินดีค่ะที่ได้คุยกันอีกนะคะขอบพระคุณที่ให้เกียรติรายการอีกครั้งค่ะ
ครับ
อาจารย์กำลังคุยกับคุณผู้ฟังคืออย่างนี้ค่ะท่านรองเรื่องของการที่กรมการขนส่งทางบกอนุญาตให้รถบ้านรถส่วนบุคคลสามารถจดทะเบียนเป็นรถรับจ้างผ่านแอปได้อะมันก็มีทั้งคน happy คนไม่ happy อะถูกไหมคะ
ครับครับ
คน happy ก็คือรถบ้านนี่แหละก็จะได้มีรายได้พิเศษเพิ่มขึ้นถูกไหมล่ะนะ
ครับครับผม
ส่วนคนที่เขาไม่ happy ก็คือคนที่เขาขับรถแท็กซี่เขาก็บอกเอ๊ะอย่างนี้มันเป็นการแย่งอาชีพกันหรือเปล่า ทางกรมการขนส่งทางบกมองปัญหาตรงนี้อย่างไรทำไมเราถึงอนุญาตมันมาจากอะไรอย่างไงเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ครับก็ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับจริงๆแล้วทั้งรถแท็กซี่ป้ายเหลืองหรือว่าแท็กซี่สาธารณะแล้วก็แท็กซี่ป้ายดำที่มีอยู่ทุกวันนี้นะครับก็จริงๆแล้วเจตนารมณ์ของกรมการขนส่งทางบกเองก็คืออยากจะให้รถทั้งสองระบบนี้อยู่ด้วยกันอย่างเสมอภาคนะครับแต่สืบเนื่องที่มันจะต้องออกกฎกระทรวงฉบับนี้มันก็เนื่องจากว่าโอเคตามนโยบายของทางภาครัฐบาลมันก็ไกลเกินไปที่กว่าจะพูดใช่ไหมที่ว่าเขาจะต้องส่งเสริมให้รถสาธารณะเนี่ยจะต้อง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับทีนี้แล้วก็ประกอบกับความนิยมของประชาชนณวันนี้ก็คือว่ามีการเรียกรถแอปพลิเคชันเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นจำนวนมากแล้วก็ได้รับความนิยมมากนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความ
ค่ะ ใช่ใช่
นะครับทีนี้มันก็สืบเนื่องจากสาเหตุจากด้วยการบริการของรถสาธารณะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมัน <coughs> ผมก็ไม่ได้อยากจะไปย้อนอะไรก็อาจจะพูดรวมๆว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบสนองความต้องการของประชาชนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ประชาชนเองก็เพียงแค่อาจจะต้องการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นป้ายเหลืองหรือป้ายดำแต่เพียงแต่ไอการบริการมันของป้ายเหลืองมันในช่วงนั้นมันอาจจะไม่สนองความต้องการของประชาชนไอ้ผู้ให้บริการแอปพลิเคชันเนี่ยก็เลย ก็เลยเอาไปนำเอารถป้ายดำเข้ามาให้บริการแล้วก็ทำให้ประชาชน ก็มีความรู้สึกว่าได้รับความ การบริการที่สะดวกและก็ปลอดภัยใช่ไหมฮะในนี้มันก็มีการใช้กันอย่างแพร่หลายทีนี้มันก็ปัญหามันก็ตามมาว่าเอ๊ะทั้งผู้ให้บริการแอปพลิเคชันเนี่ยก็อาจ
ค่ะ
จะมีการเอารัดเอาเปรียบนะฮะประชาชนที่ใช้บริการเช่นในช่วง
ค่ะ
ที่มีความต้องการใช้รถมากเนี่ยเขาก็กำหนดราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็หรือว่าใครที่จะเข้าไปอยู่ในสมาชิกของเขาแม้กระทั่งผู้ขับรถรับจ้างเองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็อาจจะเรียกเก็บที่ส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดปัญหาตรงเนี้ย
ค่ะ
มากมายนะครับก็ทั้งเอาเปรียบทั้งทางด้านผู้รับบริการแล้วก็ผู้ขับรถเองนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยมีความคิดว่าเราต้องทำอะไรทุกอย่างหนึ่งเพื่อที่จะนำสิ่งเหล่านี้เป็นการให้บริการผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยเข้ามาสู่ในระบบแล้วก็เข้ามาสู่ในการกำกับดูแลของกรมการขนส่งทางบกเองอันนี้มันก็เป็นที่มาที่ไปของที่จะต้องมีความจำเป็นที่ต้องให้ทำ
ค่ะ
ออกกฎกระทรวงในเรื่องของการให้บริการรถผ่านแอปพลิเคชันขึ้นมาครับผมครับผมตรงนี้
ก็คือพูดง่ายๆว่าทำให้ถูกกฎหมายนั่นแหละถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์เห็นข่าวอะนะที่ขอโทษนะด้วยความเคารพไปตีเขาบ้างไปทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยหาว่าเขามาแย่งลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยจนบางรายเนี่ยเจ็บไปตามๆกันเลยอะใช่ไหมคะ
ต้องครับแต่ว่า ใช่ครับ
ไปดักลุมเขาแล้วก็หาว่าเนี่ยเขามาแย่งลูกค้าโน่นนี่นั่นทีนี้พอทำให้มันเข้าระบบแล้วมันเป็นเรื่องของความถูกต้องแล้วทีนี้
ตรงนี้
ก็ไม่มีปัญหาละใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เราก็ยังคิดว่าถ้าสมมติเปิดให้มีผู้ให้บริการ ไอ เรียกรถผ่านแอปพลิเคชันเนี่ย หลายๆรายเนี่ยมันก็จะทำให้ความสมดุลความเอารัดเอาเปรียบเอาการผูกขาดอะไรมันก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะลดลงไปใช่ครับอันนี้สิ่งที่กรมแล้วก็โดยพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเล็งเห็นปัญหาตรงนี้เราจึงต้องเข้ามาจัดการตรงนี้ครับผมตรงนี้ครับผมครับ
ค่ะ ลดลง ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เริ่มดำเนินการอย่างถูกกฎหมายหรือยังคะ
ตอนนี้ก็กฎกระทรวงเนี่ยตามที่ทราบข่าวกันเนี่ยกฎกระทรวงฉบับนี้ก็ได้ประกาศลงในราชกิจจาแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนนะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าหลังจากที่กฎกระทรวงเนี้ยมันประกาศใช้มันก็ย่อมจะต้องมีเขาเรียกว่ากฎหมายลูกก็คือเรียกว่าประกาศในการปฏิบัติเนี่ยตอนนี้
อ่า ค่ะ
ซึ่งประกาศที่จะต้อง ออกตามกฎหมายเพื่อให้ เพื่อให้ไอ้การบังคับใช้หรือว่าการดำเนินการของรถเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันเนี่ย มันสมบูรณ์เนี่ยเรากรมการขนส่งทางบกก็กำลังออกประกาศที่เกี่ยวข้องเนี่ยอีกประมาณ อีก5ฉบับนะครับซึ่งแต่ละฉบับเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรเซนซิทีฟทั้งผู้รับบริการแล้วก็ผู้ขับรถด้วยกันครับอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของเงื่อนไขของ ที่จะผู้ให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือแอปพลิเคชันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
นี่ก็เยอะแล้วก็โดยเฉพาะตัวที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของอัตราค่าโดยสารผ่านระบบแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะอยู่ในลักษณะไหนเพราะว่าหัวใจของการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็คือความยืดหยุ่นของค่าโดยสารแต่ถ้ามันมีความยืดหยุ่นมากจนถึงขั้นไปทำลายระบบการขนส่งสาธารณะคือหมายความว่ามีการดั้มราคากันจนไม่สามารถอยู่กันได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ตรงนี้กรมการขนส่งทางบกก็คงต้องพิจารณาตรงส่วนนี้อย่างรอบคอบนะครับ ตรงนี้สอง
ขอโทษทีอาจารย์ขอความรู้ตรงนี้นิดนึง เมื่อกี้ท่านบอกว่าเรื่องของราคาเนี่ยหมายความว่ารถที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันเนี่ย
ครับ
เขาราคาเขาไม่เท่ากับรถแท็กซี่ทั่วๆไปเหรอคะ อันนี้อาจารย์ไม่รู้นะอาจารย์ไม่รู้นะไม่มีความรู้เลย
รถที่ไม่คือเรียนอาจารย์อย่างนี้ฮะคือถ้าสมมติเป็นแท็กซี่ปกติเนี่ยที่เป็นแท็กซี่ป้ายเหลืองปกติเนี่ย
อ่าฮะฮะ
เขามีมิเตอร์อยู่แล้วเนี่ยเขา
ใช่ใช่ใช่
ก็เรียกตามมิเตอร์อยู่แล้วแต่
อ่าใช่
ว่าในสภาพปัจจุบันเนี่ยถ้ารถที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยผู้เขาเรียกว่าอะไรผู้ให้บริการแอปพลิเคชันก็จะเป็นคนกำหนดราคาเกิดกันขึ้นมานะอย่าง
อ๋อ
นะฮะ
เขาเป็นคนกำหนดราคาขึ้นมา
ทีนี้รา คาเนี่ยเรากรมการขนส่งทางบกก็คงต้องมาดูกันว่าเฮ้ยมันคงจะต้องไม่สูงเกินไปเหมือนกับเป็นการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคก็คือประชาชนครับหรือว่ามันจะต้องไม่ถึงขั้นต่ำถึงขั้นแบบไปทำลายระบบการขนส่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไอ้รถ
อ่าอ่า
ที่เป็นมิเตอร์ไอ้แบบนี้เลยอย่างนี้ก็ไม่ได้ถ้าเกิดอย่างนั้นคนทุนหนาก็สามารถที่จะดั้มราคาลงไปจนระบบการขนส่งสาธารณะอื่นมัน
ค่ะค่ะ ใช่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 
อยู่ไม่ได้ ใช่ครับอันเนี้ยก็
อันนี้จริงจริงอย่างที่ท่านรองพูดเลยแหละใช่ไหมมันเหมือนกับ
ครับผมครับ
ไปตัดราคาเขาอะใช่ไหมล่ะถ้าแบบนั้น
ถูกต้อง
ถ้าแบบนั้นเนี่ยกรมการขนส่งก็คงจะยอมไม่ได้เพราะว่าต้องเข้าไปดูแลเรื่องของราคาเรื่องของ
ใช่ครับ
พูดง่ายๆคือให้ความยุติธรรมอะ
ใช่ครับถูกต้องเพราะฉะนั้นถึงผมถึงเรียนว่ากฎกระทรวงถึงแม้จะประกาศแล้วแต่ว่าไอ้สิ่งที่จะตามมาก็คือประกาศของกรมการขนส่งทางบกในสองเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เซนซิทีฟมากเราก็ตอนนี้ก็เรียนว่ากำลังอยู่ในระหว่างการที่จะออกประกาศตัวนี้เพื่อรองรับกฎกระทรวงฉบับดังกล่าวเนี่ยให้มันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อีกนานไหมคะ
คือผมมองว่า ไม่นานนะครับไม่นานเพราะว่าจริงๆในระหว่างนี้เราก็ได้ทำมาสมควรแล้วแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับในเรื่องของราคาเนี่ยมันก็ต้องผู้ให้บริการแอปเขาก็ต้องสามารถที่จะทำแบบปัจจุบันได้แต่ว่าโอเคมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอิสระแบบปัจจุบันนี้เพราะว่าเขาเข้ามาอยู่ในกฎระเบียบของเราใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับตรงนี้
เขาเข้ามาอยู่ในกฎระเบียบของเราแล้วอ่ะ
แต่เราก็จะต้องคำนึงถึง ด้านอื่นเช่นผู้ขับรถที่จะต้องไปเป็นสมาชิกของเขาเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากการเป็นสมาชิกของเขาอย่างไร
อ่า
ประชาชนที่เรียกใช้รถก็จะต้องไม่ใช่ ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบจนเกินไป
อ่าใช่
ใช่ครับผมตรงนี้
ประชาชนจะมีความปลอดภัยขนาดไหนในการใช้รถ ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คุณจะต้องมีประวัติเหมือนกับ
ใช่ครับใช่ครับ
อู่แท็กซี่ศูนย์แท็กซี่ต่างๆเขาก็จะต้องมีประวัติมีชื่อมีนามสกุลถูกไหมคะเราจะต้องทำให้ถูกต้องแบบนั้นด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับในเรื่องคุณสมบัติของคนขับหรือว่าในเรื่องของรถที่จะต้องผ่านการตรวจสภาพในเรื่องของประกันภัยที่จะต้อง รับรองสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการใช้เป็นบริการสาธารณะอันนี้ต้องกำหนดให้มีเพราะว่าปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าพอเขาไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ยพวกที่เอามาก็อาจจะเป็นประกันภัยธรรมดาเหมือนรถเราธรรมดาอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่าค่ะ อืม
พอมันเกิดเหตุไปเมื่อพิสูจน์ว่าเป็นการเอาไปรับจ้างผู้รับประกันก็อาจจะปฏิเสธการรับผิดชอบได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็คงต้องบังคับให้ทำประกันในลักษณะของรถที่นำไปรับจ้างจริงๆอะไรอย่างนี้ครับพวกเราก็มันเป็น
ค่ะ
องค์ประกอบที่เราจะต้องทำให้มันเกิดความสมบูรณ์แล้วก็ยึดถืออย่างที่ผมบอกครับก็คือยึดถือภาคประชาชนแล้วก็เป็นสำคัญที่สุดครับผม
ค่ะ ค่ะ งั้นอาจารย์ขออนุญาตติดตามความคืบหน้า หรือไม่ก็ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วท่านลองให้เลขาหรือให้ทีมงานส่งข่าวมาให้อาจารย์ก็ได้
ครับผม ได้ครับได้ครับยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
นะคะเพราะว่ามันจะได้เป็นประโยชน์ทุกฝ่ายคนฟังก็จะได้รู้ว่าอ้าวโอเคตอนนี้มันไปถึงนี่แล้วนะมันจะเริ่มต้นแล้วนะคาดว่าจะเริ่มต้นได้เมื่อไหร่ประมาณเดือนไหนคะ
คือผมว่าก็น่าจะอยู่สักประมาณไม่ช้าละครับผมว่าตรงนี้ถ้าเกิดได้รับพอมีร่างประกาศขึ้นมาปุ๊บได้รับฟังประชาวิจารณ์ได้รับความฟังความเห็นสักครั้งสองครั้งผมว่าก็จะเป็นไปได้แล้วครับผมครับผมครับ
ค่ะค่ะ คงอีกไม่นานเกินรอ
ครับ ครับผมไม่นานครับยังไง ตัวนี้เราออกเป็นกฎกระทรวงแล้วยังไงก็ต้องทำเดินต่ออยู่แล้ว
มีหลายบริษัทไหมคะที่เขาแสดงความจำนงเข้ามาเนี่ย
คือณปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีหลายบริษัท
เท่าที่ อ่า
แต่ว่าพอเห็นประกาศในเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาหมายถึงผู้ให้บริการก็อาจจะไม่
ค่ะ ค่ะค่ะ
happy อาจจะถอยไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อืมโอเค ได้
ครับ
เดี๋ยวถ้าเรียบร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยลองใช้บริการมั่งไง
ครับ
เรียกมาจัดรายการที่สถานีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับครับ
เราจะได้รู้ไงเราจะได้มาคุย
ครับ แต่ในส่วนหนึ่งผมเรียนอย่างนี้ครับเรียนทั้งอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ฟังเราไม่ได้ทำเพื่อให้รถป้ายดำอะไรอย่างนี้ครับจริงๆแล้วในส่วนของคนขับรถแท็กซี่ด้วยกันเองเนี่ยเราก็อยากให้เขา เรียกว่าอะไรสามารถแข่งขันกับพวกนี้ได้
ค่ะ
นะครับอย่างเสมอภาคก็คือ ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะให้เฉพาะรถป้ายดำเราก็พยายามที่จะ อีกขาหนึ่งเราก็มองที่จะยกระดับการให้บริการของเขาอย่างไรเพื่อสามารถที่จะอยู่ในตลาดเหล่านี้ได้ครับผม
ก็คืออยากให้รถสาธารณะเนี่ยเข้ามาใช้บริการแบบเดียวกันกับคือเรียกผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยถูกไหมคะ
ครับอันนี้ถูกต้องละอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเป็นวัตถุประสงค์แรกเลยในการแอปพลิเคชันตัวนี้เลยต้องลดสาธารณะป้ายเหลืองนี่ต้องอยู่ในแอปพลิเคชันด้วยครับ
อ่า อ่า อ่านะคะ
อันนี้ครับผม
ได้
ครับ
อาจารย์ติดตามความคืบหน้า
ครับผม
ว่าไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวจะได้กลับมาคุยกับท่านรองใหม่นะคะ
ครับ ได้ครับยินดีเลยครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะท่านรองที่นำเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มาเล่าให้แฟนๆรายการได้ฟังกันนะคะหวังว่าจะได้คุยกันอีกพร้อมข่าวดีที่ตามมา
ครับครับ ครับผมครับผมครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
รองยงยุทธนาคแดงรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกฝ่ายวิชาการมาคุยให้ฟังถึงเรื่องราวของการที่อนุญาตให้รถบ้านเนี่ยหรือรถสาธารณะเนี่ยนะคะเข้ามาในระบบของแอปพลิเคชันได้คือทำให้ถูกระเบียบเลย อย่างนี้เดี๋ยวง่ายๆภาษาชาวบ้านคุณจำได้ไหมเรื่องที่รถป้ายดำเนี่ยเรียกผ่านแอปเนี่ย ก็นั่นแหละ แล้วก็มีการไปตีกันไปล้อมเขาหาว่าเขามาแย่งอาชีพอะไรแบบเนี้ยนะเขาผิดกฎผิดระเบียบไม่ได้นะพวกเขาเนี่ยทำอย่างถูกต้องทำไมพวกนี้เป็นรถป้ายดำแล้วมารับคนแบบนี้ มันจะมีให้เห็นแบบนี้หลายครั้งมากเลยทีเดียวอย่างเช่นตามเมืองท่องเที่ยวเนี่ยพัทยาเนี่ยนะคะแม้กระทั่งเชียงใหม่ก็มีแบบนี้เหมือนกันบางทีเนี่ยเขาขับรถไปรับแฟนเขาก็หาว่าเขาเป็นคนขับรถรับจ้างโอ้มีปัญหาตามที่พอทุกอย่างเข้าระบบหมดแล้วทำให้ถูกกฎหมายไปทุกคนสบายใจด้วยกันเราก็สบายใจเขาก็สบายใจ ทุกอย่างยังไม่ 100% เดี๋ยวดิฉันติดตามความคืบหน้าแล้วนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวดิฉันถ้าทุกอย่างเรียบร้อย 100% แล้วดิฉันจะ ลองใช้บริการดูแล้วก็ จะเล่าให้คุณฟังไงว่ามันเป็นยังไงมันนู่นนี่นั่นไหมนะคะทุกอย่างถ้าได้ใช้เองแล้วมาคุยให้คุณฟังดิฉันจะได้พูดได้เต็มปากเต็มคำจะติดตามความคืบหน้าแล้วมาเรียนให้คุณทราบค่ะพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ รายการ Thailand Story สนับสนุนโดยกรมชลประทานเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐาน